จังใดครับ ยังไงครับโอ้โหเรียบร้อยสีขาโรนัลโดโอ้ยเอ้ยจังหวะนี้เฮ้ยบอก เฮ้ยจังหวะนี้ เฮ้ยตอนเล่นหลุดจังหวะนี้ เป็นไงล่ะครับนั้นๆเนี่ยก กราบสวัสดีนะครับชาวอีสานบ้าเป๊กันทุกคนเลยนะครับก็ตอนนี้คุณกำลังรับชม SANTiNO1 นะครับโอเคมื้อนี้เฮาสิมาพูดในเรื่องแผนนะครับ ทุกคนถามเข้ามาหลายนะครับเฮ้ยพี่มึงเล่นแผนอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับพี่จะไม่มา ยังไงบ่เว้าหลายอีกแล้วนะครับก็เป็นหน้าสองคือเก่านั่นแหละ ทุกคนถามเข้ามาเยอะมากนะครับหน้าสองอ่ะ มึงเล่นแผนอีหยังแต่ว่าผมสิมาตอบนะครับมื้อนี้โอเคนักเตะกับประมาณนี้นะครับ ถามเข้ามาดุโพดเต็มเลยนะครับเต็มพี่มึงใช้แผนอะไร
แผนที่ผมใช้คือ 4-4-2
โอเคมื้อนี้เฮาก็จะมาประเดิมในแรงนะครับซึ่งแผนของพี่นะเป็นแผนสวนกลับนะ ประมาณนั่นแหละ โอเคนะครับก็มี SS ตัวหนึ่งนะครับบอกเดียวเปโลหันไหม ตัวเนี้ยถ้าคุณมีคุณไซส์เลยนะครับโหดนะครับโอ้โห โอดอยว่ะโอ้โหตอนเลสค่าทีม 5,000 โอ้โหคาแวงวังก้าว่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดาว่ะ โอเคทีมเฮากับประมาณนี้นะครับ
So perfect.
โอเคนะครับก็วันนี้พี่จะลง ID รอบใหม่นะครับใครที่มองหา ID ก็ทักเข้าไปในเพจพี่ได้เลยนะครับมีบริการขาย ID นะครับแล้วก็เปลี่ยนเมลพวกเนี้ย รับประกันนะครับ ID ไทยทุกตัวนะครับเพจพี่อ่ะ ไม่มีมั่วแน่นอนนะครับ ID นอก ID ญี่ปุ่นอะไรไม่มีนะครับไม่มีการโดนแบนแน่นอนนะครับถ้าเป็น ID ไทยนะโอเคงั้นก็ไปดูกันนะครับว่าวันนี้พี่จะลง ID อะไรกันบ้างนะครับก็ไปดูเพจพี่ได้เลยนะครับโอเคงั้นก็แค่นี้แหละครับ
Perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
ไปครับไปเบิ่ง กันรถ
These are indeed conditions for the beautiful game.
มาครับ กะสีมาเป็นครั้งสุดท้าย แล้วเด้อ
The backdrop here, picturesque, idyllic.
คลิปพี่รีวิวก็มีนะครับทุกคนลองไป ดูก่อนได้
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has
นะครับแต่ว่า ไม่เป็นไรนะ ครับ มาเล่นให้ดูก็แล้ว กันไปนะครับ
added to a really jovial, happy mood in the stands, helping to raise the level of sound by more than a few decibels.
พ่อใหญ่โค้ด พ่อใหญ่โค้ด วาสัน ไปครับจังหวะ นี้
Shirt sleeve order, very much the dress code.
จังใด ครับ ยังไงครับโอ้โหเรียบร้อยสิครับ
Goal!
ไม่อยากจะแอค
Listen, the big names earn their reputation for precisely the reason you just named.
เลยครับโอ้โห เปิดมาก็นำเลย โอ้โห เดียวเปโลเนี่ยถ้าคุณมีคุณ
They have a habit of making their presence felt,
ไซส์เลยนะครับบักฮานี่แม่ง เก่ง ชิบหายนะครับทุกคน
and here we are, early stages. He struck one, and he looks hungry for more.
โอ้ โห ขนาดอย่างอะบักลูเมติ แก้ไหมลู
Oh, no goalkeeper would keep that out.
เมติแก้ของผมไหมมัน SS คือกันเด้แต่ว่ามันได้เป็นตัว
It really was a bullet. Is it just me, or did he make that look very, very easy?
สำรองคิดเบิง ลูมนะครับโอ้โห
That was terrific skill and composure from him.
แต่ว่า ถ้าแบบ
He finished with such aplomb.
ถ้าเป็นกองหน้าบักตัวนั้นเก่งกว่านะครับแต่ว่า SS เนี่ยโอ้โหบักตัว
Well, that has certainly made things interesting.
นี้สุดยอดชิบหายเลยนะครับทุกคน ไปครับ
Pass needed to be better than that, and he knows it.
อ่ะยังไงครับไปครับโอดอย มื้อนี้นะครับ ใครเข้ามาเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันมึงนะครับโอเค โอ้โหเข้ามาดุว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยมาดุว่ะต่อบอลโอ้โหต่อบอลอย่างสวยเลยนะครับจังหวะนี้โอ้โหเกือบ
Sancho. Now Odoi! Oh, great save, real class.
โอ้โหต่อบอลเก่งนะครับโอ้โห
Well, what can I say?
อ่ะแต่ว่า
Truly wonderful goalkeeping.
เขากับใจเย็นๆนะ
Alexander-Arnold.
อ่ะต่อเลสวิ่งแล้วนะครับจังไดครับต่อเลส
Fernando Torres.
ต่อเลสเปิดมาจังหวะ นี้โอ้โหไม่ได้อุ้ย
Whipped in. Oh, well defended.
มงกับคืนโกด้วยโอ้โห
That had to be done.
ช่างดูถูกพี่ซะเหลือเกินแล้วจังหวะนั้นอ่ะ
Toe. Out to the left it goes.
อ่ะเอ็มปับแป๊บ เฮ้ยเ ฮ้ยซานโซบักซานโซยิงโอ้โหเกือบแล้ว
Nicely measured pass. Going through. He's gone for it! That's a cracking strike, and it may have stuck the palms of the keeper.
ก็ ถ้าแบบมาช้าก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดี พี่ติดธุระนะครับทุกคนประมาณนั่นแหละ
Now it's Del Piero. Gerrard tries to stroke it through.
คันมาซากับขออภัยแน่เด้อ ขออภัยจริงๆนะ
And it's been taken straight back.
ครับสำหรับใครที่รอเบิ่งนะครับโอ้ยเมสซี่
Chance!
สำหรับใครที่รอเบิ่งนะครับก็
Oh, the keeper's done ever so well.
ขออภัยนะครับ
The keeper really dug out his defence then.
ก็ติดธุระนะครับแต่ว่าก็
A magnificent effort.
มาเหมือนเดิมนะครับเมื่อวานบ่ได้มาซ้ำครับทุกคนแมงไฟดับนะครับแล้วแบ
Hudson-Odoi.
ตไม่มีนะครับทุกคนก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลย
Davis. There has been just the early goal here, and the score is 1-0.
โอ้ โห ยังไงครับ โอ้โห เปิดมาจังหวะนี้มึงยานะมึงยานะมึงยานะนี่
Tries to get it forward quickly.
แล้วเจอ
Great strength, too strong for his opponent.
โซแคมเบลเป็นยังไง สไตล์ของแผนนี้นะครับก็แน่นอนนะครับ
Gerrard.
เป็นการสวนกลับนะครับทุกคนแต่ว่าต้องแม่นจริงๆนะจ่ายบอลให้แม่นก็แล้วกันแค่นั้นเลย
Right through the middle.
แล้วก็เน้นแทงนะครับเน้นแทงแล้วก็เน้นโยนนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบโยนเท่าไหร่นะครับ
Toni Kroos. Mbappe.
ส่วนมากสิแทงเอานะครับวันทูเราประมาณนั่นแหละ
Has a pop!
โอ้โหจังไหนครับออกวะโอ้โหออกวะ ก็อา
Well, that's not going to go down too well with his teammates.
จ จะ พูดมากนิดหน่อยนะครับ
And it's Toni Kroos.
จังไหน โทไงโค้ด พ่อไงโค้ดนี่แล้ว
He's tried one. Oh, brilliant stop from Courtois!
โอ้โหนี่แล้ว กูตัว จังไหน
It's broken loose.
กูโกของผมก็เป็นกูตัวนะครับที่จริง ผมมีไนเออร์ด้วย
Good steal. He's just read it.
นะครับเอ้ยมีป่าวะเอ้ยไนเออร์บ่มีที่จริงผมมีโอลิเวอร์คานด้วยนะครับบอกโกเยอรมันแหม แต่ว่าผมไม่ใช้นะครับโอ้โหแม่น
Mbappe.
ยิงแค่ยิงตรงๆอ่ะเข้าแล้วโอลิเวอร์คานแม่งกากชิบ หายนะครับทุกคน
There's the whistle for half-time.
อีหลีนะครับยิง
Here we are, off they go for half-time.
ปุ๊บ เป็นประตูปั๊บเลยโอลิเวอร์
The breakthrough did indeed come in the first half,
คานเนี่ยไอคอนนะ
but there has only been that one goal.
โอ้โหไม่ เชื่อก็ลองไปไซส์กันเบิ่งนะครับ
It is very, very
ไม่เชื่อลองเอาไปวัดกับไอปีเตอร์ เซ็กดูนะครับ
Well, this team has found a real rhythm to their game.
ปีเตอร์เซ็กปี ตำนานท้องยัง
The players seem to have clicked well.
โหดกว่านะครับ ทุกคน
There's good movement off the ball. The passes are sticky. No one's afraid to have a go.
ผมก็เลยบ่เล่นนะครับบอกโอลิเวอร์คานน่ะนะ
Barcelona are going to have the lead in a two-goal game.
โอเคแต่ว่ามา ดูในเกมครับซานโซ
Half-time, 1-0.
โอ้ยโอ้ยซานโซว่ะ
And we're already back underway here.
เฮ้ยบอกซาน โซเปิดมาจังหวะนี้ เฮ้ยคาฟูคา
Barcelona doing well here, and they're in a good position to kick on and Add to their lead.
ฟู
They don't have to overcommit,
ไปครับผมสิตั้งใจเล่นแล้วนะครับ
but they can place more emphasis on stretching their advantage
แม่งเล่นไป ด้วยคุยไปด้วยแม่งสมาธิไม่มีเลย
without necessarily neglecting things defensively.
เบิ้งครับจังหวะนี้ อ่ะต่อเล็ดต่อเล็ดจังไหน
It's Torres.
โอ้โหบ่ได้เฮ้ยเอ้ยยังได้เอ้ยยิงอุ้ยเกือบ
Plays it back. He's gone for goal!
เกือบนะครับ
Good stop. That wasn't easy.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
ไปนะครับมา เบิ้งจังหวะ เตะมุมกันบ้างนะ ครับโอเค เปิดมาโอ้โหเกือบ เกือบมง
Barcelona given another corner.
กับโกว่าสัน
Beckham standing over it.
โอเคเคลียร์ออกมา
And the defender can get it clear.
ได้นะครับ ไปเดวี่นะครับทุกคน ไปเดวี่เปิดจังหวะนี้โอ้โหติด คาฟูว่าสัน
Ball's loose, who's getting there?
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะ
Cafu demonstrating fabulous determination.
เอ็มปะแป๊บเฮ้ยกระตุก
He just will not be beaten.
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆแม่งเล่นไปด้วยคุยไปด้วยแม่งตึงเลยว่ะ
Messi.
อ่ะ เปิดมายังไง ครับเจอรานยัง
Barcelona get it back and they can go again.
ได้ ครับ เปิดมาจังหวะนี้ ยังไงครับเปียโล
He's got away.
ล็อกหนึ่งทีจังหวะนี้เฮ้ยปันปันอุ้ย โอ้โหอีกนิดเดียว เฮ้ยเอ็มปาแป๊บ
Forward it goes.
เอาบักโดบัก
He's through, now is he in?
เฮ้ย เฮ้ย
Got a sight of goal here.
โรนัล โดโอ้ยเอ้ยจังหวะนี้เฮ้ยบัก
And the finish! Sticks it all in!
นี่อะไรวะเนี่ย โอ้
They are right back in business.
โรนัล โดโอ้ ย
Given such an open invitation, he was always going to shoot.
โอ้ยซานโซเฮ้ยบัก ซานโซเฮ้ย
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives.
เฮ้ยเฮ้ยบักโด อีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยจังหวะนี้
Tries a shot! They've done it!
อะไรวะเนี่ย
And the comeback is complete!
กูเล่นเหี้ยอะไรของ
And as soon as they made that error in midfield, they didn't have time to react before the ball hit the net.
กูเนี่ยโอ้โห แม่งโอเค ผมจะไม่เว้ามากแล้ว นะครับแม่งเว้าไปพร้อมแม่งแล้วก็เล่นไปพร้อมอ่ะ
Very much a lesson learned.
His second of the game,
มันเลย แบบโอ้โห
and an eye now for the hat-trick.
มันเลยแบบว่า มีความ สามารถที่สิชนะมันได้นะครับ
So we have a breakthrough.
แม่ง
Now how will things develop from here?
สั้นผมสิเศร้า เว้าละกันนะครับ
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more damage here.
ตั้งใจเล่นนะครับเฮ้ย วีเอล่าไปเมสซี่จังหวะนี้ แทงโอ้โหบ่
Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
ได้บ่ได้บ่ได้ครับ เฮ้ยมีตึงแล้วอ่ะ
Clearly is miffed, having made the run and not get picked out.
มีตึงแล้ว อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
Steered forward.
เฮ้ย ตอนเล่นห
He's had to receive it.
ลุดจังหวะนี้
And Torres! Goal!
เป็นไงล่ะครับนั้นๆเนี่ยกับสายโยนสายแทง
Simplicity itself.
Well, considering he has a bit of a shoot on sight policy, he was the one player that should have been picked up then.
อ่ะถูกใจ สิ่งนี้นะครับผม บอกเลย โหด อีหลี
It was both careless and costly from the outset.
ใครมีก็ไปใส่กัน ได้นะครับ โอเคขอเปลี่ยนตัวนะ
We have got changes here from both sides, in fact.
ยานะเว้ย
Quite a thriller this one's become.
ยานะ เว้ย นั่น แล้ว
Well, I think the players will be buoyed by the fact that they've managed to level things in a hurry. Tails most definitely up now.
โอเคผมจะไม่เว้ามากนะครับแม่งเว้ามากแม่งโดนยิงเลย
Look, this can still go either way.
เฮ้ยเอ้ยโอ้โห
It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
ฟันได้นะครับเอ้ยเฮ้ยตีดวานแรดฟัด อ่ะแรดจังไหน อะไรวะเนี่ย
Barcelona get it back again.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Oh, shooting chance!
อะไรวะเนี่ย
And he's there to make a great save.
เบิด กำลังใจสิเหรียญ เลยวะสัตว์โอ้
Oh, that's a sparkling save.
โห ยิงอีหยังวะ
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
เฮ้ยไปเต็ม มุมเอาหน่อย เฮ้ยเฮ้ยกากะยิง อุ้ยอุ้ยเจรัดโอ้โหบ่ได้เฮ้ยเฮ้ย
He's tried one! Cleared without complication.
เคลียร์ออกมานะครับมีตึงนะครับแมง อ่ะยังไงครับเดวี่เปิด มาเจรัด
Back into the middle.
เดวี่ส่งไปแบ็คแฮมนะครับส่งมาอุ้ยติ
You wonder if
ด โรนัลโด
that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
เอ็ม ปาเป้ ซาน โซ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจังหวะนี้โอ้โห
Mbappe.
เกือบแล้วเฮ้ยจะหมดเลยเว้ย จะหมดเวลาเลยไหมวะ
Ruben Dias.
โอ้โหหมดเลยนะครับโอเค
And the referee brings it to a close.
ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนแผน ที่ผมมาใส่โอ้โหแมงแหล่งตก
Passion and panache and perseverance, and in the end, parity.
รัวๆเลยผมอะ
A really good game to watch.
โอเค สั้นกลับไป เบิ่งกันคลิปหน้านะครับงั้นก็
Your reflections then, Tim?
ฝากกดไลค์กดซับให้พี่หน่อยเด้อโอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับโอเค